สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราจะมาทำปลาร้าสับนะคะ เราสับข่าตะไคร้แล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็จะตำนะคะ จะตำปลาร้าบองนะคะ นี่นะคะเมนู
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม
เอ่อหอมแดงตำนะคะ วันนี้จะจะลาบปลาลาบดิบนะคะ ทุกคนเออสับปลาร้าบองดิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปลาร้าสับมาแล้วนะคะ ทุกคน อ่า เมนูเร่งด่วนนะคะนี่เครื่องนะคะ
เมนูข้าวหมดหม้อ
อืมบองปลาแดกค่ะพี่น้องตำนะคะ
ตำหอมให้ละเอียดก่อนเพื่อเอาปลาร้าใส่
อืมถ้าเป็นภาษาอีสานเขาก็จะเหมือนตำเมี่ยงเลยนะคะทุกคนก็จะมีตะไคร้นะตะไคร้เป็นชูโรงเราสามารถที่จะทำปลาร้าบองแบบสุกก็ได้ก็คือคั่วหอมเอ่อคั่วหอมตะไคร้ใบมะกรูดคั่วให้สุกแล้วก็ทำสุกนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดมินจะทำเมนูแบบคั่วปลาร้าสุกให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมแต่อันนี้เราทำดิบก็คือเราจะใช้เป็นตะไคร้ใบมะกรูด
ขา
หอมกระเทียมข่านะคะสำหรับข่านะคะถ้าเราจะใช้ลำในการทำปลาร้าก็อร่อยนะคะทำเมี่ยงอืมข่านะคะอร่อยนะทุกคนนี่อันนี้เราใช้ตะไคร้นะคะเป็นตัวชูโรงนะคะอันนี้สูตรไม่ได้ตายตัวในการทำปลาร้าสับนะคะสูตรไม่ได้ตายตัวสูตรแต่ละคนไม่ได้ตายตัวแล้วก็ทำไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เราทำให้มันถูกปากของเรานะคะทุกคน
เอาสอนไม่พีหน่อย ใส่เถียงกันเลยหรอแม่
เราใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะอันนี้เราซื้อปลาร้าสับมานะคะทุกคน
ซื้อปลาร้าสับสำเร็จมาแล้ว
สำเร็จไปแล้วนะคะ
มัดมามาเด้อ
นะคะตำแล้วนะคะทุกคน
ตำแล้วเด้อบัดนี้ หอมหวนๆเลย
หอมค่ะ
มะขามก็ใส่แล้วนี่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะใส่มะขามเปียกนะคะทุกคน เป็นตัวชูโรงนะคะ หอมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะคือหน้าตาของปลาร้าบองนะคะ
เดี๋ยวจะตักให้ส้ม
ปลาร้าสับนะคะ อืม
ตำให้เข้ากันดีๆก่อนเดี๋ยวจะตักออกให้ส้ม
เดี๋ยวเราตักที่ชมนะคะ ปลาร้าสับเมนูปลาร้าบองนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำให้สุกอีกครั้งก็ได้นะคะทุกคน แต่อันนี้เราจะทำแบบดิบ
นี่เขาตำแบบนี้เลยแล้วเอาไปคั่วให้มันสุก ให้เฮ็ดให้มันเอาไปสุกเคี่ยวน้ำมันจักหน่อย เฮ็ดให้มันสุกแต่เราบ่ใส่น้ำมันเราอยากกินแบบสดๆอ่ะแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะตักให้ชมนะคะ
ให้ดู
นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่ชามได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะคือหน้าตาปลาร้าบองนะคะ ไม่ได้เปิดแฟลชนะทุกคน ลืมเปิดแฟลชนะ ไม่เป็นไร เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าปลาร้าถ้าอยากให้อร่อยนะทุกคนเราจะ เอาปลาช่อนมาบองจะอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าปลาช่อนจะมีเนื้อเยอะไม่ค่อยมีก้าง ทำออกมานะคะ ทุกคนบางเจ้าก็จะทำปลาช่อน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะนิยมเอาปลากระดีนะคะ มาทำเป็นปลาร้าบองนะคะปลากระดี แล้วก็ปลาปลาสร้อยหรือว่าปลาขาวจะมีรสขม แต่ปลาปลาร้าปลากระดี ก็จะ คืออร่อยก็ทำได้ทุกทุกอย่างนะคะสำหรับปลาที่ทำปลาร้าถ้าปลาร้าเขาจะเอาปลาร้าบองแบบเป็นปีนะคะ มาทำนะคะ ที่เอามาบองขายนะคะ แต่แอดมินว่าปลาช่อนจะอร่อยกว่าในความคิดของแอดมินนะคะ ก็ แนะนำให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ช่องตอรัศมี LifeStyles ก็ แนะนำเมนูปลาร้าบองนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ในวันที่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจเมนูนี้นะคะ ถ้าท่านชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมเมนูต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ